สักนิดนึงสิไอ้หน้าผี อะโถ ไม่ดูเลยว่าคนออกมากำลังจะร้อง ไม่ <coughs> เป็นไรค่ะอย่าร้องใหม่ ฉันชื่อ
อ้า
จัน
วเฮ้
อ้าวอะไรเนี่ยฮะที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้ยินหรือไงฮะว่ายังไม่ได้ร้องก่อนเลยให้ฉันร้องสักนิดหนึ่งสิไอ้หน้าสตีน
เอ๊ะรู้ไงว่างานนี้ไม่มีเลี้ยงขนมจีน
ไม่ต้องสนใจค่ะ <coughs> อย่าร้องใหม่ฉันชื่อจันแจว
อ้าวเฮ้
เอาตัว
เป็นเวลาเดียวที่จะหนุ่มมุนทราครับ หลังจากถูกนินจกุทำร้าย ก็มาร้องร้องครับ เออ โอ้โหนั่นพอรู้ว่าพระเอกจะร้องครับตั้งท่าแล้วนะครับเออเออไอ้หนูไปล้มที่อื่นอย่าล้มตรงนั้นเดี๋ยวซวยลูกเออไปล้มที่อื่นลูก เออ โอ้โห โอ้โห เออ
เอาที่สบายใจแล้วกัน โอ๊ยตายแล้วโอ๊ยผู้ชายโอ้โห ใครเนี่ยแม่งมาล้มทับเราโอ๊ยไม่ได้ค่ะต้องขอดูไปหน้าหน่อยว่าเป็นใคร ตายแล้วเป็นใครเนี่ยฮะ
รู้แล้วว่าว่าเป็นพระเอกสอนราม
แหม นึกว่าใคร ที่แท้สอนรามนั่นเองโอ๊ย เทวดาฟ้าดินส่งสอนรามมาให้ถึงที่เชียร์ แอบชอบนางผัวมานานแล้ว เอาแม่งซะดีมั้งจะได้เป็นลูกสะใภ้ดวงแก้ว ดึงนมก่อนค่ะ เขินจะออก เอาไม่มีค่ะ อย่าพูดอย่างนี้สิคะหนูอายไม่ตายแล้วค่ะนี่เขากำลังสลบอยู่ค่ะวันจะเล่าอะไรให้ฟังนะคะเมื่อครั้งก่อนเนี่ยนะคะฉันเคยเห็นเขายิงนกกันพอยิงโดนนกตกตกออกมา พอตกตกออกมาสิเขาก็หยิบมาเป่าตูดโอ้ยนกมันก็ฟื้นค่ะ ไม่ได้แล้วค่ะจะขอจะขอเป่าตูดสอนรามหน่อยเผื่อจะฟื้น โอ้ย ไม่เคยเห็นตอนโตซะด้วย จุกรู
โอ้ยนี่ชอบของแปลก
แหม อ่ะ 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 ถ้าทำอย่างนี้ขี้เลยดีกว่าค่ะ เหม็นเหลือเกิน เออคุณคะเป็นไงบ้างคะเออคุณคะอืม
โอ้โห
ตื่นสักทีสิคะคุณขาอย่าตายเลยนะคะ เออคุณคะ
ห้องน้ำอยู่ไหนอ่ะ
อ้าวพี่แล้วก็ปวดขี้จริงๆ คุณคะเป็นไงบ้างคะ
เออเออ
ไม่ตาย
เจ้าบุญ
ฟื้นไหมเนี่ย ไม่ฟื้นจังเลย
รู้สึกตัว
จะฟื้นไหมเนี่ยโอ้ยสาธุขอให้ฟื้นทีเถอะค่ะสาธุ ใจไม่ดีเลยอ่ะ โอ้ยแล้วองค์หญิงจะมาไหมเนี่ย
เอยพี่มินชกุก เอยถึงชั่วร้าย ถ้าเจอหน้ามันที่ไหน ตายแน่
ดูแล้ว
โอ้ย
ดีจังเลยค่ะดี
สร้างความเสียใจกับเจ้าหนุ่ม บุญพาครับท่านผู้ชมที่เคารพ
แหม ดึงนะมันดึงเสื้อผ้าดีใจอ่ะเหลือแค่ นาฬิกามาจับกัน นาฬิกามาจับกัน ไม่ใช่เลย ทิ้งข้าวเนี่ย
โอ้
มา ทำอะไรเนี่ยให้แม่มาขอเลยนะ หลุดหมดแล้วอ่ะ
ดี ไม่ขาดทั้งตัว ขอโทษครับคุณไม่ได้ตั้งใจครับผมขอโทษครับคุณย่า
โอ๊ยไม่เป็นไร อ้ายตายแล้วฉันไม่ใช่แม่ของพ่อแกนะถึงมาเรียกย่าเชื่อ
ขอโทษครับคุณยาย
โอ๊ยตายตายตายแล้วฉันไม่ใช่แม่ของแม่แกนะถึงมาเรียกยายอ่ะเชื่อ
เออ ขอโทษนะครับ น้องสาว
อืมอย่างเงี้ยให้ลองใจหน่อยทำอย่างแกตัวเอง ชื่นใจ
เดี๋ยวนี้
ว่าไงคะ
เดี๋ยวนี้เปรี้ยวขึ้นเยอะเลยคุณ
โอ้ย แต่งตัวเปรี้ยวเหรอคะ
กลิ่นตัวครับ ติดชุดเลย
อ๋อค่ะไม่เป็นไรค่ะลืมซัก ค่ะเออคุณมาทำท่าไหนคะเนี่ยถึงได้บาดเจ็บขนาดนี้เนี่ย
ขอโทษนะครับคุณ
ค่ะ
ผมเองมีชื่อบุญพา
นี่ค่ะ
แล้ว พี่สาวมีชื่อว่าอะไรล่ะครับ
พี่เนี่ยชื่อจันแจ่มจ้า
พี่จันแจม
ใช่
ผมต้องขอโทษพี่จันแจมด้วยนะ
ไม่เป็นไรหรอก
ที่เข้ามาในที่นี้โดยไม่ได้ขออนุญาตแล้ว สถานที่นี้คือที่ไหนล่ะครับดอกไม้สวยๆเต็มไปหมดเลย
อ๋อที่เนี่ยนะคืออุทยานหลวงคนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้าจ้า
อ๋อ พอดีว่า ผมบุญพาน่ะหลบหนีคนร้ายมามันไล่ทำร้ายผมมานะครับพี่จันแจม
ไม่น่าสงสาร
ถ้าพี่จันแจมจะสงสาร จะเมตตาให้ผมพักรักษาตัวอยู่ที่นี่ สักระยะหนึ่งก่อน
โอ้ย
จะเป็นการรบกวนพี่จันแจมหรือเปล่าครับ
ไม่ได้หรอกจ้ะถ้าเกิดหญิงรู้เนี่ยนะเจ็บต้องตายแน่ๆเลยจะให้พักไม่ได้หรอก
จริงเหรอครับ
จริงๆดิจ๊ะ
เอ่อแต่ว่า ตอนนี้ผมไม่มีที่ไปจริงๆนะพี่จันแจม
ไม่ได้จ้ะเจ็บ อยู่ไหนเนี่ยจันเจมตอนนี้องค์หญิงกันทาลัยจะเสด็จแล้ว อยู่ไหน ตายแล้วขอหญิงมาแล้วมาแล้วมาแล้วไปไปเร็ว
เดี๋ยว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 ก่อนพี่จันแจม
ไปเร็วเข้า
พี่จะโวยวายทำไมเป็นอะไร
โอ๊ยองค์หญิงมาแล้ว
องค์หญิงทำไมอ่ะ
เอาถ้าเกิดองค์หญิงมาแล้วเห็นผู้ชายอยู่ในนี้เจ็บต้องตายแน่ๆเลยจ้ะ เจมอยู่ไหนเนี่ยโอ๊ยกูรู้แล้ว
องค์หญิง แต่ว่า บุญพาอยากเห็นเจ้าไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ต้องไปแอบก่อนจะค่อยเห็น
เจ้าสวยหรือเปล่า
อุ้ยไปพี่สวยกว่า
หาช่วยกันหา
ฮะ
พี่สวยกว่า
ยังไม่ดูละ
อ่าไม่ดูเหรอ
พี่จันแจมยังรูปร่างอย่างนี้เลยสวยกว่าเจ้าเหรอ
อันนี้สบายใจแล้วกันไปไปไป
พี่ไปหลบไหนฮะ
ไปแล้วแล้วเราจะหายไปแล้วก็ได้ไปไปไป
ดูไม่ได้จริงเหรอ
โอ้ยไม่อยู่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปแล้วไปไปไป เอาไปสิ เออตายแล้วเออ โอ้ยเอาหญิงเพคะ
จันแจม
โอ้ย
ทำไมมารับหญิงช้านะคะ
โอ้โหกลัวปัดเที่ยวหญิงประทับอยู่เพคะ
จริงเหรอ
เพคะ
และเป็นยังไงบ้าง อุทยานหลวงที่หญิงให้จันแจมดูแลดูแลดีหรือเปล่าจ๊ะ
โอ้โหเรียบร้อยเลยเพคะองค์หญิงไม่ต้องห่วงเพคะ
และดอกไม้ล่ะที่ให้รดน้ำต้นไม้ทุกวันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหนี่ดอกบานบานเลยเพคะสวยเพคะเหมือนฉันที่ดูแลทุกวันเพคะ
ไหนสวยแค่ไหนกันเชียวขอดูหน่อยสิ
โห
เดี๋ยวฉันให้ดูก็ได้เพคะ
ไหนแล้วไม่เห็นจะมีดอกไหนที่สวยเลย
โอ้ ไม่เอาไป พี่จันแจมเพคะ
เมื่อกี้นี่ใครอ่ะ
เอ่อน้องอีโพอีผมเพคะ ไม่มีอะไรเพคะหญิง
แต่หญิงเห็นมีคนอยู่ตรงพุ่มไม้นั่นนะ
โอ้ยหญิงตาฝาดแล้วเพคะไม่มี
หญิงไม่เชื่อหรอก
อ้าว
ไม่นางข้าหลวง
เพคะ
ไปค้นดูให้ทั่วสิมีใครอยู่ที่นี่หรือเปล่า
ได้เลยเพคะ มันไม่มีเพคะ
มีแน่
เอ้าอีนี่กูบอกว่ามันไม่มี
จันแจ่ม ถ้าพาใครเข้ามาที่นี่แล้วตายแน่
อย่าไปดูนะ กูบอกไม่มีไงไหนเอาซ่อนไว้ไหนบอกมาเลยดิ
ดูให้ทั่วนะ แถวแถวพุ่มไม้
บอกมา
เหมือนเจ้าเห็นเราเลย
จันแจ่มและจันแจ่ม ต้องพาใครมาแน่
บอกไม่มีไง ไหนหาเลยไหนไหนอยู่ไหน
หาให้เจอนะ
โอ้ยแผลไหนนะออกมาเลยบอกนี่มันรู้ดีจริงๆเลยนะ
เอาแล้วครับ
เธอแจม เรายังไม่ได้ตบเลย
จงหยุดอ้างนั่นนางแจ่มคิดจัดโปรแกรมมาก่อน ดูสิ ปากแตกไหม ไม่แตก คิดหาผู้ชายมาซ่อนคิดยอกย้อนยวดยั่วรู้ไหมความตายมาขวางหน้า ยังคิดกล้า ไม่กลัว
ไม่ได้ตั้งใจนะ
หญิงอะไรปากไหน
ไม่ได้ตั้งใจ
ผู้ชายคนนั้นเป็นใคร
อภัยโทษโปรดเถิดที่ได้ ตะเลิดลำลวง เจ้าเล่ห์นะ ไม่รู้ว่าอุทยานหลวง ได้ลุกลวงข้ามรั้ว ไม่ดูตามาตาเรือไม่ดูเนื้อ ดูตายรู้ฉันแต่เนื้อหนุ่ม เมื่อใหม่ๆมากอดใคร มัวมัวเชิญคลายตายอยากให้รอดอย่าท้าฉัน มากอด ผิดตัว
ดูหน้าก็รู้ว่าเจ้าแน่
เจ้าพี่
รู้ไหมฉันกอดมีโทษเข้ม
สวยกว่าพี่ตั้งเยอะ แต่หน้าก็คล้ายกันอยู่
ผ่านนะ ผิดไม่เต็มใจก่อ มีโทษถึงตายไปไม่รอดโทษที่ดอดข้ามรั้วถ้าอยากจะยอมบอกกันสักหน่อยโทษจะดีน้อยบางเบา
ฉันมีสัญญาณหางห่าว
จริงเหรอ
ขอเชิญแม่สาว ตัดหัว เตรียมตัวขึ้นเฝ้า พรุ่งนี้ เตรียมตัวเป็นผี หัวขาด นี่ฉันทนง องอาจเก่งขอยอเป็นชาติชายชั่ว เมื่อความผิดยังไม่พอ
อยากจะรู้
ขอ กอดต่อ อีกครั้ง
จะเก่งสักแค่ไหนเชียว
เนี่ย บอกว่าหม่อมฉันไม่เต็มใจก่อนใช่ไหมพี่ยะค่ะนี่ไงไหนก็ตายแล้วต่อให้คุ้มไปเลย นี่ เดี๋ยวก่อน
เหมาะกันนักแหละ
ทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็ได้กันหรอก
หืม
ยังไม่พร้อมเลยอ่ะ
น่าเกลียด ฉันไร้คู่อยู่ลำพัง
เหนื่อยใจกับพี่
ยังไม่คิดหวัง มีผัว เวลาโผล่ กุมกิ๊กใจเต้น ระริก ระรวง
เอาแล้ว
มีให้มองไหม ลืมไว้บ้านเหรอ
นั่นน่ะสิแช่ตู้เย็นเอาไว้
น่าเกลียด พี่จันแจม
เป็นไรแล้วนะ
พี่อยู่ที่นี่มาตั้งนาน พี่ก็น่าจะรู้กฎของที่นี่ดี ห้ามพาบุคคลภายนอก ล่วงล้ำเข้ามาในเขตอุทยานหลวง แต่นี่พี่พาใครมาก็ไม่รู้ หญิงขอถามหน่อย ว่าผู้ชายคนนี้เป็นใคร
ผู้ชายคนนี้เป็นผัวของฉันเป็นนะ
อุ้ย โอ้โหไม่ได้ใจ
ตายแล้วเป็นผัวนี่มีผัวเด็กหรือไงฮะ
โอ้ ไม่ใช่พี่ยะค่ะไม่ใช่แล้วองค์หญิงเข้าใจผิดแล้วกระหม่อมฉันเป็นเป็นน้องชายของพี่จันแจ่มพี่ยะค่ะ
อ๋อ
พูดมั่วเลย
เป็นน้องชาย แล้วเธอมีชื่อว่าอะไร
อุ้ย
ลูน่า
จีบเจ้าจีบพี่ เจ้าของฉันเหรอพี่ยะค่ะ
ฉันถามแค่ชื่อว่าชื่ออะไร
ก็ เจ้าของฉันจะไม่บอก
นี่ ถามแค่ชื่อตอบตอบมาเถอะนะ
ชื่อ บุญพาบุตรจำรูน ทำไมอะ
มีนามสกุลด้วย คุ้นๆนะ อ๋อชื่อบุญพา
ใช่ไหมคะ
จันแจ่ม เธอกล้าพาผู้ชายเข้ามาที่นี่ แสดงว่าเธอก็อยากจะลองดีกับหญิงใช่ไหม
เบะทำไมอ่ะ
ก็ได้ ถ้าเธออยากจะลองดีกับหญิง หญิงก็มีดีให้เธอลอง พรุ่งนี้เก้าโมงเช้า
ดีเหรอ
ทั้งจันแจ่มและบุญพาไปขึ้นเฝ้าหญิง
ปากเป็นไงบ้างไหมคะ
และเธอทั้งสองคน ก็เตรียมตัวรับโทษไม่ได้เลย
ไม่ไม่
ชุดใหญ่แน่เลยอะ
กระหม่อมฉันไม่ได้ตั้งใจนะพี่ยะค่ะ
อะไรนะคะเขาชื่ออะไรนะฉันแจ่ม ชื่อจันแจ่มตอนนี้แจ่มพี่แจ่
ไม่มีนมยังอยากจะมีผัวเด็กอีก ไปเลยนะ มึงนี่รู้จังหวะถีบกู ไปทำไมล่ะรับความจริงไม่ได้ ไปเร็วเร็วเกาะอกจะหลุดอยู่แล้ว
อีนี่มึงรู้ไม่มีนม คุณพา ไหนๆพรุ่งนี้พี่ก็จะตายแล้ว
ไม่หรอก
มามาเป็นผัวสักคืน
โอ้ยพี่แจ๊แจม ไป เออเดี๋ยวช่วยเองไม่ตายหรอกนะ พี่จ้า
ชมการแสดงกันต่อไปครับท่านผู้ชมที่เคารพ
พาช่วย